3 วิธีป้องกันอาการตาล้าจากการจ้องคอมเป็นเวลานานๆนะคะ วิธีที่1นะคะก็คือการพัก 20 20 20 ค่ะ ก็คือการพักสายตาทุกๆ 20 นาที แล้วก็มองไกลออกไป 20 ฟุตค่ะ แล้วก็พักทั้งหมด 20 วินาทีนะคะ ก็จะเป็นการช่วยป้องกันอาการตาล้าที่เกิดขึ้นได้ค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือการปรับระยะห่างของจอคอมหรือว่าจอมอนิเตอร์นะคะ ก็คือเราจะต้องห่างประมาณ 1 ช่วงแขน หรือว่ามองไปที่จอแล้วเนี่ยเราเห็นบรรทัดแรกของตัวหนังสือนะคะ จะช่วยทำให้ระยะหน้าจอเนี่ยพอดีกับระดับสายตาได้นะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายอย่างที่3นะคะ แสงสว่างที่หน้าจอเนี่ยต้องไม่จ้าจนเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าแสงสว่างที่หน้าจอเนี่ยมันจ้าจนเกินไป แสงที่จอเนี่ยจะสะท้อนเข้าตาเราทำให้ตาเราแห้งหรือว่าเกิดการระคายเคืองได้มากขึ้นนะคะ วิธีแก้ตรงนี้นะคะ อาจจะหาแผ่นกรองแสงมาใส่ที่หน้าจอโน้ตบุ๊กหรือว่าหน้าจอมอนิเตอร์ของเรานะคะ ก็จะเป็นการช่วยถนอมสายตาของเราได้มากขึ้นค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่มองหาตัวช่วยปรับระดับสายตาให้จอเนี่ยมันพอดีกับระดับสายตานะคะ ก็ขอแนะนำ